ก็ต้อนรับเข้าสู่คอร์สม .ห้า เทอมหนึ่งนี่นะเรียนมาปีหนึ่งแล้วต้องบอกนะครับว่ามันยากกว่าม .สี่ ที่เราเรียนมาบางคนบอกม .สี่ กูว่ายากแล้วนะเพราะเทอมสองมันจะมีฟังก์ชันใช่ไหมเมตริกพาแต่กลวยไอ้นั่นโหดแล้วนะม .ห้า โหดกว่านะเพราะม .ห้า เนี่ยจะประกอบด้วยเรื่องหลักที่หนูได้ก็จะมีเรื่อง expo log เล่มแรกนะฮะถ้าตรงกับชีตก็จะเป็นเล่มสีเขียวนะฮะแล้วก็จะมีเรื่องตรีโกณนะฮะแล้วก็จะมีเรื่องเวกเตอร์นั้นโดยหลักๆเนี่ยก็จะเป็นสามบทนี้นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องแรกที่เราจะเรียนก่อนนะฮะเรื่อง expo log นะครับอ่าเรื่องนี้นะครับ expo log เรื่องนี้คืออะไรอ่าหาสมุดจดกันแล้วกันเพราะถ้าจดในชีตเดี๋ยวที่ไม่พอนะในชีตเราจะใช้ไว้ทำโจทย์นะครับ expo อันเนี้ยมาจากชื่อเต็มๆว่า exponential อ่าเขียนไว้ก่อน exponential แต่ตรงๆนะภาษาไทยนะไม่ต้องเอาคำศัพท์เยอะแปลว่าเลขยกกำลัง อ่าเลขยกกำลังแสดงว่าไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องเลขยกอะไรนั่นเอง เลขยกกำลังเคยเรียนเลขยกกำลังไหม เคยมันจะมีสองตัวคือตัวล่างกับตัวบนทันไหมยกตัวอย่างเช่นเรามี a กำลัง b อ่า a กำลัง b ถามก่อน a กำลัง b แปลว่า a คูณ b ใช่ไหม ใช่ป่ะไม่ใช่ไม่ใช่ a กำลัง b ไม่ได้แปลว่า a คูณ b แปลว่า b คูณ a ไหม ไม่ใช่แปลว่า a กำลังทำอะไรกันอยู่ คูณกันอ่าแปลว่า a คูณกันอย่างเงี้ยคำถามคูณกี่ที จำนวน b ดีมากอุ้ยแสดงว่าพื้นฐานดีนะคูณกันทั้งหมด b ครั้งเห็นไหมงั้นยกตัวอย่างเช่นเราไปเจอสองกำลังสามแปลว่ามีสองกี่ที สามทีคูณกันอย่างนี้อยู่ไปเจอสามกำลังสี่ก็สามคูณกันกี่ทีอ่าสี่ทีงั้นจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องเก่าเรื่องไหนเป็นเรื่องเก่าเรื่องที่เรียนตั้งแต่สมัยมต้นแล้วแหละนั้นบางคนบอกอ้าวเรื่องเก่าแล้วมาเรียนทำเหี้ยอะไรมห้าวะเนี่ยอ่าเรียนเพื่อให้มันทำไมขึ้น ยากขึ้นงั้นการที่เราเรียนม ห้าเลขยกกำลังเนี่ยจะเป็นเอ่อเลขยกกำลังแบบสุดยอดของมันแล้วเรียกว่าเป็นที่สุดของมันแล้วนะครับทีนี้ข้อสอบคงไม่ปัญญาอ่อนถามว่าไอ้นี่คืออะไรอะนะนะฮะทีนี้มาคุยเรื่องอะไรนึงก่อนว่าเราจำกฎเลขยกกำลังได้หรือเปล่ามันจะมีกฎที่เราต้องรู้หลักๆเนี่ยหลักๆเลยนะประมาณทั้งหมดเจ็ดข้อส่วนใหญ่รู้กันไม่ค่อยครบพอรู้ไม่ครบก็เสร็จเนี่ยพอทำเนี่ยก็เลยผิดพลาดกันเยอะงั้นเรามาจดนิดนึงก่อนกฎของเลขยกกำลังครับ อ่ะกฎของ expo ก็ได้หรือกฎเลขยกกำลังก็ได้ที่พี่ให้ชื่อว่าเป็นกฎเนี่ยไม่ได้แปลว่าสูตรนะมันบางคนบอกกฎนี่คือสูตรไม่ใช่สูตรกฎก็คือที่เขาก็บัญญัติไปว่าต้องทำแบบนี้นะฮะอันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะว่าบางคนเนี่ยรู้ไม่ครบพอรู้ไม่ครบเนี่ยเวลาทำเนี่ยมันก็เลยทำแบบถูกบ้างผิดบ้างบางคนรู้เกินกว่าเจ็ดสูตรก็มีพี่หนูรู้เยอะกว่านั้นอีกไอสัตว์ผิดนะครับมันมีแค่เจ็ดถ้าเกินกว่านี้คือไม่ใช่งั้นขอให้จำไว้นะเวลาจะใช้กฎเนี่ยอย่าเกินเจ็ดสูตรนี้บางทีชอบมโนเองตอนสอบเคยนะบางทีในสอบไม่มีสูตรที่คิดไงมันต้องใช้ได้แน่ๆเลยอะรู้สึกว่าได้อะเออออกมาจากห้องนะฮะความรู้สึกหายไปเลยถามเพื่อนไอ้ที่มันใช้ไม่ได้นี่ว่างั้นอย่าใช้เกินมีอยู่เจ็ดสูตรจดไปสูตรที่หนึ่งสูตรที่หนึ่ง ถ้าสมมุติว่าเรามี a ยกกำลัง m ถามก่อนใครเป็นฐาน a เป็นฐานตัว m ก็เรียกว่าเลขชี้อะไร ชี้กำลังเคยได้ยินใช่ไหมหรือบางคนเรียกว่าเลขยกกำลังก็ได้แต่พี่ชอบเรียกว่าเลขชี้กำลังข้างบนนะฮะเราเจอ a ยกกำลัง m เนี่ยแปลว่ามี a คูณกันกี่ที m ทีแล้วเราไปเจอเพื่อนเป็นคนหนึ่งคือ a ยกกำลัง n ถามว่าสองตัวนี้ฐานเท่ากันไหม ฐานเท่าแล้วถ้าฐานเท่ากันใครจำได้บ้างว่ามันจะรวมกันได้ไหม ได้เอาอะไรมาบวกกัน โอ้โหชอบตรงเนี้ยถามกฎทีไรเฮียตอบได้ทุกคนเลย นี่สอบเขียนกฎแม่งเต็มทั้งห้อง สอบเขียนกฎเต็มหมด สอบจริงๆศูนย์หมดเป็นอะไรก็ไม่รู้คนบอกเนี่ยพี่หนูจำได้ทำไมหนูตกนะฮะข้อสอบออกไม่เห็นเหมือนที่เรียนเลยเนี่ยสองกำลังสามคูณสองกำลังสี่เนี่ยงงงงเฮียอะไรนักหนาถามว่าสองกำลังสามคูณสองกำลังสี่จับสามกับสี่ทำอะไรกัน เออมันก็ได้เป็นสองกำลังเท่าไหร่เจ็ดเข้าใจเปล่าไอ้พวกบางคนไปจับมาสามกับสี่ทำอะไรกัน คูณกันก็มีนะฮะบางคนหารกันพ่องตายคนละเรื่องแล้วนะฮะเออบางคนบอกพี่อุ๋ยถามจริงๆเหอะไอ้กฎพวกนี้มาจากไหนบางคนอยากรู้เอาจริงๆพี่บอกเลยไม่ใช่เรื่องยากเลยเอาง่ายๆเลยนะสองกำลังสามมีสองกี่ตัว เออสองกำลังสี่มีสองกี่ตัว มึงมีสามตัวกับสี่ตัวมึงก็นับรวมกันได้กี่ตัว จบเข้าใจยังแสดงว่าการที่เอาชี้กำลังบวกกันคือการนับรวมว่ามีทั้งหมดกี่ตัวเข้าใจไหมแค่นั้นเองเนี่ยคือที่มาของมันไม่ใช่แบบอู้ตายแล้วนี่เป็นสูตรธรรมดาเหมือนนับจำนวนแค่นั้นเองนะฮะทีนี้ถามนิดนึงถ้ามันมีคูณกันเนี่ยมันก็ต้องมีหารกัน งั้นข้อที่สองครับ a กำลัง m เขียนไปเลยนะ แล้วส่วนด้วย a ยกกำลัง n เนี่ย a กำลัง m กับ a กำลัง n ถามหน่อยจับ m กับ n มาบวกกันไหม ไม่อย่างนี้มันต้องตัดกันใช่ไหมตัดกันคือจับมาทำไมกันจะมาลบเอาอะไรตั้งลบอะไรหนู m ลบ n จบชัดเจน เรื่องอย่างเช่นไปเจอสามกำลังแปดกับสามกำลังห้าถามมึงคำเดียวข้างบนมีสามกี่ตัว แปดข้างล่างมีสามกี่ตัว ตัดกันได้ไหม เหลือไหม เหลือเหลือกี่ตัวสามตัวมันก็ต้องเหลือสามกำลังสามเพราะเกิดจากแปดลบห้าเข้าใจยังจริงๆกฎอ่ะมันมีที่มาก็คือมาจากการแบบเอามาหารกันเอามารวมกันเข้าใจไหมไม่ได้มีอะไรแอบแฝงเลยแต่จำไว้ก็จำให้แม่นๆแล้วกันนะโอเคนะครับทีนี้พอเรามีหนึ่งกับสองเนี่ยต้องขอเตือนอย่างหนึ่งเลยนะนะครับมันไม่ได้มีแค่นี้นะฮะข้อที่สามมาแล้ว ข้อที่สามเขาเรียก a กำลัง m แล้วก็วงเล็บด้วย n พี่อุ๋ยชอบเรียกว่าซ้อนไหนเราพูดที่ซ้อน สอนนะไอตัววงเล็บเนี่ยแปลว่าซ้อนนะฮะใครจำได้บ้างว่าถ้าซ้อนกันจับทำไมกัน
เอา M กับ N คูณกัน
เอา m กับ n มาทำอะไรกันคูณอ่ะทีนี้ถามนิดนึง ทราบไหมว่าทำไมต้องคูณ เออ กูจำได้ว่าคูณแต่ มีที่มาด้วยเหรอเออนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเหตุผลไม่ได้ยากเลยน้องฟังดู สมมุติพี่มีสี่เหลี่ยมยกกำลังสี่ แปลว่าพี่มีกำลังกำลังมีสี่เหลี่ยมกี่ตัว สี่ตัวกำลังทำอะไรกันอยู่ สี่เหลี่ยมสี่ตัวทำอะไรกันอยู่คูณกันงี้ใช่ไหมถูกปะทีนี้ฟังดีๆในสี่เหลี่ยมพี่ มีสองกำลังสาม อ่าในสี่เหลี่ยมมีสองกำลังสามแสดงว่าตอนนี้พี่ก็ต้องมีสองกำลังสามกี่ครั้ง สี่ครั้งตามสี่เหลี่ยมสี่ตัวใช่ไหม ทีนี้ถามหน่อยเวลาพี่มีสองกำลังสามสี่ครั้งเนี่ยพี่ก็รวมสามข้างบนได้ใช่ไหมโดยเอาสาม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 สี่ตัวมาทำอะไรกันเอามาทำอะไรกันเอามาบวกกันจริงไหมนะครับแม้ว่าเลยจะกลายเป็นสามบวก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 สามสี่ครั้งแต่ถามหน่อยเวลาเราเขียนสามบวกกันสี่ครั้งเนี่ยช้าไหม ช้าเราสามคูณอะไรไปเลยสี่ตามจำนวนครั้งจริงไหมทันไหมคะงั้นมันก็เหมือนสามคูณสี่ซึ่งสามคูณสี่ก็เลยเป็นสองกำลังสิบอะไรสิบสองเพราะฉะนั้นเวลาหนูไปเจอสองกำลังสามอย่างเงี้ย แล้วก็ไปซ้อนสี่อย่างเงี้ยหนูไม่ต้องเสียเวลามานั่งเขียนสองกำลังสามสี่ครั้งใช่ไหมหนูก็จับตัวนี้มาทำอะไรกันเลยคูณตอบสิบสองจบเข้าใจยังนะครับมันคือการเบิ้ลจำนวนยกกำลังขึ้นไปแค่นั้นเองงั้นจริงๆไม่ได้มีอะไรงั้นเวลาเราไปเจอยกกำลังซ้อนกันนะจับมาทำอะไรกันคูณจำให้มันดีแค่นั้นแหละโอเคนะครับอ่ะเรียบร้อยนะนี่สามข้อนะเชื่อว่าสามข้อเนี่ยหลายคนคุ้นอยู่แล้วนะฮะทีนี้ข้อที่สี่จดไปด้วยนะฮะข้อที่สี่ ข้อที่สี่ น้องเคยเจออย่างนี้ไหม A กับ B คูณกันแล้วยกกำลัง M นี่ เขาเรียกฐานสองตัวคูณกันเขาเรียกฐานคู่นะ A กับ B คูณกันอยู่น้องทราบไหมเราสามารถกระจาย M ได้กระจายยังไงครับกระจายกลายเป็น A อะไรครับ A กำลัง M ตัวหนึ่งนะ กับคูณกับอีกตัวหนึ่งคือ B อะไร เอออันนี้บางคนไม่รู้ทำได้พี่บอกเลยทำได้ยกตัวอย่างเช่นมึงไปเจอหกยกกำลังห้าถามมึงคำเดียวหกกำลังห้ามีหกกี่ตัว ห้าตัวจริงไหมทีนี้ถามหน่อยหกเนี่ยกระจายฐานเป็นใครคูณกันได้ สองคูณสามถูกเพราะฉะนั้นถ้าเรามองหกเป็นสองคูณสามเนี่ย มันก็ต้องมีสองกี่ตัวเหมือนกัน ห้าแล้วก็มีสามกี่ตัวห้าก็เลยแยกเป็นสองอะไร ห้าคูณสามกำลังห้าเข้าใจยังนะครับแค่นี้เองไม่ได้มีอะไรเลยแสดงว่าถ้าเราจะแตกฐานทำได้ไหม ได้บอกเลยได้นะฮะได้ ทีนี้ไปเจอสิบยกกำลังเจ็ดอันไหนลองโชว์ดิสิบเกิดจากใคร อ่าสองกับห้าบางคนบอกสิบกับหนึ่งได้ไหมพ่องตายเอาทำเหี้ยอะไรสิบกับหนึ่งบ้าปะเนี่ย สองกับห้าก็ต้องเป็นสองกำลังอะไร เจ็ดกับอะไร ห้ากำลังเจ็ดจบเข้าใจยังนะครับนี่พูดอย่างนี้รู้เรื่องนะเดี๋ยวดูสอบจริงๆบางทีงงนะฮะไอ้กฎเนี่ยแม่นสอบบอกแล้วสอบเขียนกฎมึงได้เต็มอ่ะ ต่อไปข้อที่ห้าพี่บอกแล้วมีกี่ข้อ เจ็ดอ่ะข้อห้าแล้วนะเกินครึ่งมาแล้วข้อห้า ข้อห้าถ้ามี A คูณ B ก็ต้องมี A หาร B จริงๆไม่อยากใช้ A ส่วน B น่าจะดีนะ A ส่วน B นะ A ส่วน B ถามหน่อยถ้ามี A ส่วน B เราสามารถกระจายเป็น A อะไรได้ A กำลัง M ส่วนด้วย B กำลัง M จุก เรียกว่าคล้ายๆข้อที่สี่เข้าใจไหมงั้นเวลาไปเจอพี่อุ๋ยหนูไปเจอสองส่วนสามยกกำลังห้าค่ะตอบได้หนึ่งสองสามกลายเป็น สองกำลังห้าส่วนใช่เข้าใจไหมนะแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรนะฮะโอเคนะฮะทีนี้บางคนบอกพี่มันก็เยอะแล้วนะมันยังมีอีกอีกสองข้อมีสองข้อสุดท้ายนี่ไฮไลท์เลยอ่ะก่อนจะให้สองข้อสุดท้ายตอบพี่ดังๆกฎยกกำลังเนี่ยมันคือกฎของ exponential exponential แปลว่าเลขยกอะไร เลขยกกำลังมันจะมีสองตำแหน่งคือตัวฐานกับตัวเลขชี้อะไรชี้กำลังกฎมีทั้งหมดกี่ข้อเจ็ดข้อข้อแรกถ้าจับมาคูณกันเอาข้างบนทำอะไรกันบวกแจ๋วถ้าจับมาหารกันเอาข้างบนมาลบชัดเจนนะถ้าจับวงเล็บซ้อนจับมาทำอะไรกันคูณแล้วถ้าเราสามารถกระจายตัว A กับ B เป็น A กับ B แยกกันได้ไหมได้หารกันได้ไหมได้ข้อที่หก ข้อที่หก ข้อเนี่ยบางคนไม่รู้ A ยกกำลัง M ยกกำลัง N สังเกตดีๆนะไม่เหมือนข้อที่สาม บอกได้ไหมมันต่างข้อสามยังไงอ่ะเราบอกที่มันมี M กับ N แต่มันต่างยังไงข้อสาม
ไม่มีวงเล็บ
ไม่มีวงเล็บอ่ะไม่มีซ้อนอ่ะไม่มีวงเล็บไม่มีซ้อนอย่างนี้ก็แล้วมันกำลังขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหม ทีนี้ถามก่อนอ่าเดี๋ยวดูดีนะเดี๋ยวนี้คันนี้ ข้อนี้ผิดกันเยอะ ไอ้เก่งๆก็ผิดเห็นมาเยอะเห็นมาเยอะอ่าดูพี่มีอะไรดู สมมุตินะพี่มีสองยกกำลังสามยกกำลังสี่ อันนี้ข้อไหน
สี่ข้อ
ข้อหก สมมุติพี่มีสองกำลังสามวงเล็บสี่อันนี้ข้อไหน ข้อสามใช่ไหมอ่ะช้าๆก่อน สองนี่เหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
เหมือนกันไหม ไม่เหมือนดูไม่ค่อยอย่างดูไม่ค่อยมั่นใจ ไม่เหมือนอ่ะไอ้ที่ไม่เหมือนก็ไม่เหมือนเหมือนหรือไม่เหมือน ไม่เหมือนก็บอกแล้วไงนี่มันมีวงอะไรวงเล็บเอาทำอันนี้ก่อนจับมาทำอะไรกัน คูณได้เท่าไหร่สองกำลังเท่าไหร่สิบสองถามหน่อยสองกำลังสิบสองเนี่ยเยอะไหม เยอะมันคือสองคูณกันกี่ครั้ง สิบสองครั้งเอางี้พี่ช่วยแล้วกันพี่จำสองกำลังสิบได้รู้ไหมสองกำลังสิบมันคือคูณกันสิบครั้งมันจะได้พันยี่สิบสี่เลขนี้ออกบ่อย ทีนี้พันยี่สิบสี่ก็คูณเพิ่มอีกสองตัวใช่ไหมนะครับคูณสี่เข้าไปนะฮะมันก็จะกลายเป็นเท่ากับสี่พันเก้าสิบหก เห็นไหม ทีนี้ถามหน่อย อะไรอย่างเงี้ย มันจะคิดยังไงวะ
สามกำลังสี่
เอออ่าไหนเราบอกไอเดียได้คิดไง
สามกำลังสี่
เอาสามกำลังสี่ก่อนพี่เอาสามกำลังสี่ก่อนไหนช้าๆนะ สามกำลังสี่เนี่ยก็แสดงว่าเราคิดจากบนลงมาอย่างนี้ใช่ไหม อ่าเขาเรียกคิดจากบนลงล่างคิดจากบนลงล่าง สามกำลังสี่คือสามคูณกันกี่ที สี่ทีสามสามได้เก้าอีกอันหนึ่งสามสามก็ได้เก้าเก้าเก้าได้แปดสิบเอ็ดอย่าถามกูนะตอบเท่าไหร่อย่าถามกูนะ
ต่อเท่าไหร่
อืมสัตว์มึงคูณเองไอ้เหี้ยมึงให้กูเท่าไหร่เดี๋ยวกูคิดนะ อ่า
สองพันสิบพันยี่สิบสี่
อ่าสองกำลังสิบพันยี่สิบสี่กูต้องทำอย่างเงี้ยพันยี่สิบสี่แปดครั้งแล้วก็เบิ้ลอีกสองอีกตัวหนึ่ง เหี้ยพันยี่สิบสี่คูณกันแปดที พันยี่สิบสี่คูณกันสองทีก็ล้านหนึ่งเลยเหี้ย นี่มันไม่ใช่เลขน้อยๆนะ ไม่น้อยนะเออต้องถามว่ามึงให้กูเท่าไหร่กูจะคิดให้เออให้ห้าบาทกูให้มึงสิบบาทมึงคิดให้กูแล้วกันเออ กูเกทับด้วยไอ้เหี้ย ทีนี้ถามหน่อยคำตอบวันนี้เยอะกว่าไหม เยอะกว่าใช่ไหมอ่ะทีนี้ฟังเพื่อนบางคนบอกอืมไม่น่าจะจริงอ่ะพี่ ขอคิดจากล่างขึ้นบนได้ไหมอ่ะ อ่าคิดจากล่างขึ้นบนน้องจากว่าล่างขึ้นบนไหม ล่างขึ้นบนคือเอาสองกำลังอะไรก่อน สองกำลังสามก่อนเข้าใจใช่ไหมสองกำลังสามได้อะไรสองคูณสองคูณสอง แปดแล้วแปดกำลังสี่ถ้าคิดจากล่างขึ้นบนมันจะได้แปดกำลังสี่อย่างเงี้ยเข้าใจไหม เองว่าคำตอบมันเท่ากับข้างบนปะ โอ้ ถ้าว่าเท่านี่มึงเช็คสมองอ่ะเพราะแปดกำลังสี่มันแค่แปดคูณกันกี่ทีนะ สี่เองนะ เยอะแต่เยอะเท่าเยี่ยเนี่ยไหม อ้อยคนละคนละขั้วเลยนะ เยี่ยนี่เยอะจริงนะ ไอ้เยี่ยนี่ก็เยอะเก่าเจ๊งนะนี่ก็เยอะแต่ไม่เยอะขนาดนั้นนะเออด่ากูวะเนี่ยเยี่ย
เก่าเจ๊ง
เออเพราะฉะนั้นสองนี้น่าจะไม่เท่ากันแน่ๆจริงไหม แล้วใครถูกอ่ะ
ถูก
ข้างบนถูกหรือข้างล่างถูกคือคิดจากบนลงล่างหรือคิดจากล่างขึ้นบนอันเนี้ยเถียงกันมาหลายปีเลย เออหลายปีเลย
ไม่โดนเป็นศตวรรษเลย
ทะเลาะกันก็มียิงกันตายก็มีนะโอ้เดี๋ยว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 แค่คิดล่างขึ้นบนบนลงล่างยิงยิงกันตายเลยเนี่ย อ่ะ ใครว่าคิดจากบนลงล่างอันแรกสองกำลังแปดสิบเอ็ด อันนี้คือขึ้นบนล่างนะคือไม่มีเหตุผลนะแต่เหมือนอย่างเงี้ยพี่อ่ะใครคิดว่าล่างขึ้นบน อ่า ทีนี้ไม่รู้นะ คำตอบจริงๆนะมันต้องคิดจากบนลงล่างฟังเหตุผลพี่ก่อน ถ้าน้องคิดจากล่างขึ้นบนเมื่อกี้ได้แปดกำลังสี่ใช่ไหม ถูกไหม รู้ว่าแปดกำลังสี่มันจะได้เท่านี้พอดี
ใช่
แสดงว่าถ้าเองคิดจากล่างขึ้นบนเนี่ยมันคือการใส่วงอะไร วงเล็บแต่ถามว่าโจทย์ใส่วงเล็บไหม ไม่เพราะงั้นมันจะคิดเท่ากับตัวนี้ไม่ได้จริงไหมงั้นจำไว้นะถ้าสมมติมันไม่มีวงเล็บให้คิดจากบนอะไร ต้องคิดจากบนลงล่างครับจำไว้ให้ดีอันนี้สำคัญมาก หลังๆนี่ข้อสอบมาเยอะเลยนะข้อสอบแพทย์อะเริ่มมีนะแต่ไม่บ่อยนะแต่ไม่บ่อยคือคนไหนที่แบบโชคดีไม่เจอก็ไม่เท่าไหร่ใครโชคร้ายเจอนี่งานเข้าเลยนะบอกไว้ก่อนนะ
ถ้าเขาถามคำตอบคุณตอบว่าเท่าไหร่
อะไรนะ
ถ้าเขาถามคำตอบคุณตอบเท่าไหร่
เขาคงออกเลขไม่เยอะขนาดนี้หรอกเชื่อกูเฮ้อนะครับจะถามเท่าไหร่พ่อมึงทำไอ้เหี้ยเอ้ย แต่เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ ถ้าเรียนคอร์สนี้จบเดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการหาคำตอบว่าเท่าไหร่เอาไหม เออพี่บอกเอาเอาแบบไม่ต้องยกจริงๆไม่ต้องยกสี่บรรทัดจบ ไม่เกินนาทีได้คำตอบเลย อ่าแต่ต้องต้องต้องท้ายบทนะนะถ้าถ้ายังไม่ท้ายบทพี่ยังสอนไม่ได้เพราะมันต้องเรียนทั้งหมดแล้วเอาไปประยุกต์ใช้มันมีวิธีนะครับเอออ่ะทีนี้สรุปให้พี่ฟังหน่อยถ้าไม่มีวงเล็บต้องคิดจากบนอะไรเสมอ บนลงล่างเข้าใจยังทันนะอ่ะถ้าเข้าใจทีนี้ข้อสุดท้ายแล้วข้อที่เจ็ดแป๊บเดียวนี่มาถึงเร็วมากเลยนะในห้องนี้นี่ไวหัวดี ข้อที่เจ็ดนี่ทุกคนต้องอ๋อเลย ยังไอ้เหี้ยยังทีนี้ก็หาเนี่ยเอกำลังศูนย์ ได้อะไร เท่าไหร่ฮะ หนึ่ง ชัวร์ปะเนี่ย ชัวร์อ่ายกตัวอย่างเช่นไปเจอสองกำลังศูนย์ตอบตอบหนึ่งไปเจอสามกำลังศูนย์ตอบหนึ่ง อ่า ไปเจอศูนย์กำลังสองนี่หนึ่งไหมถามก่อน หนึ่งหรือไม่หนึ่ง ไม่หนึ่งเพราะศูนย์กำลังสองคือศูนย์คูณศูนย์ใช่ไหมต้องได้อะไร มันต้องได้ศูนย์แล้วไปเจอศูนย์กำลังสามอ่ะ ศูนย์เอาเขียนก่อนสองอันนี้เขียนก่อนอย่าเพิ่งถามเยอะเขียนเงี้ย ตกลงคือถ้ายกกำลังเป็นศูนย์ได้หนึ่งใช่ไหม แต่ถ้าฐานเป็นศูนย์ได้ศูนย์ใช่ไหม อ่าแล้วทีนี้บางคนกำลังคิดอยู่แต่ไม่กล้าถาม เอ้ยศูนย์กำลังศูนย์เนี่ย
หาค่าไม่ได้
เอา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 แน่ใจเหรอหาไม่ได้อะ
ไอ้พ่อท
เออเฮียพ่อเรียนจบป สี่ ทำไม่ได้เฮีย พอพี่จบป สี่ ทำไม่ได้นะ อ่าบางคนบอกได้ศูนย์เพราะเชื่อมั่นในศูนย์ตรงนี้ อ่า ศูนย์อยู่ล่างศรัทธาลัทธิศรัทธาศูนย์ล่าง เขาเรียกลัทธิศรัทธาศูนย์ล่าง
ำหาค่าไม่ได้
อ่าบางคนบอกได้หนึ่ง กูศรัทธาศูนย์บน วิทะเลาะกันอีกแล้วอะเนี่ยเออที่ยกพวกตีกันทุกวันนี้เนี่ยงงเนี่ยทะเลาะกันเนี่ย เออไม่เกี่ยวเลยเหรอนะครับพวกช่างกลเนี่ยไอ้เหี้ยตอบศูนย์ไอ้สัตว์ตอบหนึ่ง มีต่อยกูอะทะเลาะกันนะฮะตำรวจต้องรีบปรับความเข้าใจนะฮะ เอาอย่างนี้นะไม่ต้องทะเลาะกันนะ จริงๆอ่ะพี่บอกเลยนะว่าพี่ยังไม่บอกว่าคำตอบมาตอบเท่าไหร่ ก่อนที่พี่จะตอบว่าตอบเท่าไหร่พี่ถามก่อนทำไมศูนย์กำลังสองได้ศูนย์อ่ะพูดดิ เอาศูนย์คูณกันใช่ไหมแล้วทีนี้พี่ถามหน่อยแล้วทำไมสองกำลังศูนย์ได้หนึ่ง มึงอึ้งไปเลยดิสัตว์เพราะมึงไม่เคยรู้ไงมึงอะท่องมาแต่มึงไม่เคยเข้าใจว่าทำไม เหมือนตอนกูอยู่ม .ห้า ครูถาม เออ
เพราะไม่รู้
ไม่รู้อะรู้ว่ามันต้องได้หนึ่งแต่ จะไม่รู้ว่าเพราะอะไรอะ คือเราตอบหนึ่งมาละได้อะแต่เราไม่รู้ว่าเพราะอะไรได้หนึ่งใช่ไหม ฟังเหตุผลเอาไหม เออ เหตุผลมีบอกนะเอ็งอยู่ใกล้ๆปลายจมูกมึงแป๊บเดียวมึงจะรู้เลยดูนะขี้มูกขี้อะไรสัตว์ มันหลุดออกมาปลายจมูกนี่สัตว์
เคยจมูก
สองกำลังห้ากับสองกำลังสามถามมึงคำเดียว เอาห้ากับสามมาทำอะไรกัน เอามาลบไอ้กำลังเอามาลบใช่ไหมเพราะมันตัดกันใช่ไหมมันก็ต้องเป็นห้าลบสามใช่ไหมมันก็ต้องได้สองกำลังสองใช่ไหมถูกป่ะทีนี้พี่ถามหน่อยถ้าบังเอิญข้างล่างมันเท่ากับห้าเหมือนข้างบนอ่ะ
แม่ง
มันก็ต้องห้ากับห้าลบกันใช่ไหมมันก็ต้องได้สองกำลังอะไรศูนย์แปลว่าสองกำลังศูนย์มันเกิดจากสองกำลังเท่ากันเอามาหารกันใช่ไหมแล้วพี่ถามหน่อยสองกำลังห้ามันได้สามสองใช่ไหมไอ้นี่ก็ได้สามสองใช่ไหมเหมือนกันไหม แล้วเหมือนกันตัดกันได้อะไร นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงได้หนึ่งไง มันไม่ได้มีเหตุผลอะไรยากเลย แสดงว่าที่สองกำลังศูนย์ได้หนึ่งมันมาจากสองกำลังเท่ากันหารกันใช่ไหมล่ะ ถูกเปล่าเออแล้วทีนี้พี่ถามหน่อย มึงอยากได้ศูนย์กำลังศูนย์ใช่ไหม มึงก็ต้องเอาศูนย์ที่มันกำลังเหมือนกันมาหารกันใช่ไหมเช่นศูนย์กำลังสี่ข้างบนใช่ไหมข้างล่างก็ต้องศูนย์กำลังอะไร สี่เหมือนกันใช่ไหมเออแล้วพี่ถามหน่อยศูนย์กำลังสี่ได้อะไร ได้ศูนย์ จะบอกว่าศูนย์กำลังสี่ข้างล่างก็ได้อะไรศูนย์แล้วการที่มึงเรียนคณิตศาสตร์มามึงห้ามส่วนอะไร มันผิดเงื่อนไขตรงนี้แหละ มันเลยทำให้ศูนย์กำลังศูนย์เนี่ยไม่มีนิยามเข้าใจยัง เพราะฉะนั้นถ้ามีใครถามว่าศูนย์กำลังศูนย์ตอบเท่าไหร่นะอย่าไปเชื่อว่าตอบหนึ่งนะอย่าไปเชื่อว่าตอบศูนย์นะเองต้องตอบว่าหาอะไรหาค่าไม่ได้เพราะส่วนเป็นศูนย์ไม่ได้จดไป เหตุผลตรงนี้แหละที่ทำให้ตัวเนี้ยหาไม่ได้ มันเป็นอนิยาม ตอบต้องตอบให้มันมีชัดเจน ไม่ใช่บอกหาไม่ได้ทำไมความเชื่อ เชื่อเชื่อเชื่ออะไรวะมันเชื่ออะไร เออคือถ้าน้องเรียนเลขเพราะความเชื่อนี่อย่าเรียนนะ ไปเรียนไสยศาสตร์ดีกว่า เออนะฮะไอเชื่อนู่นเชื่อนี่เชื่อแบบมันไม่มีเหตุผลน่ะ เอาเหมือนปีชงอ่ะอันนี้ไม่ได้ลบหลู่นะปีชงอ่ะแม่ถามทุกวันเนี่ยไปไหว้ปีชงยังเนี่ยไปแก้ชงยัง ชงชงเออชงอะไรชงกาแฟอย่ามาล้อเล่นกับแม่นะแม่กูโมโมโหกู ก็แม่ไม่รีบไปแก้ซะนะ ก่อนที่มันจะสายเกินไป ว้าคือพี่ไม่ได้คืออ่ะบอกตรงไม่ได้ลบหลู่นะแต่พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้เชื่อว่าอะไรปีชงคือถ้าดวงมันจะซวยอ่ะมันก็ต้องซวย เราไปทำอะไรไม่ดีไว้แล้วเขามาทวงคืนมึงก็ให้คืนเข้าไปดี มีอย่างที่ไหนน้องไปทำไม่ดีกับเขาแล้วเขามาทวงน้องไม่ให้ทุเรศไหมฮะ สิ้นคิดไหมฮะเออ ไปก้มไปแก้ไม่ต้องแก้ จะซวยก็ซวยก็จบไปเออแก้เก้อนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะฮะสรุปได้ concept กฎกี่ข้อ เจ็ดข้อจำได้ยัง จำได้แล้วนะโอเคนะถามหน่อยยากไหม ไม่อะแต่เนี่ยเพิ่งมาชัดเจนเนี่ยแหละว่าอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยแหละเข้าใจนะโอเคทีนี้ปัญหาคือข้อสอบออกถามกฎไหม ไม่มันก็ต้องมีโจทย์ใช่ไหมอ่ะหยิบชีทพี่ขึ้นมาได้แล้วอ่ะทีนี้ได้ได้ลุยชีทพี่แล้ว อย่าหายเลยนะอันนี้เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะ อัปเดตเลยนะบอกเลยนะหายนี่ซวยเลยนะมึงใช้จะสอบ แพท ได้เลยนะเนี่ย ไปดู episode หนึ่งเลยครับข้อแรก episode หนึ่งข้อแรกเอาเตรียมตัว เขาบอกว่าจงหาค่าห้ายกกำลัง สอง เอ็น บวกหนึ่ง ถามจริงๆอ่ะไม่ค่อยชอบตัวไหน เออพี่มันมีเนี่ยมีตัวแปร n เนี่ยบางคนติด n